เอาละครับ สวัสดีครับ ในคลิปนี้เนี่ย เดี๋ยวพามาคุยในเรื่องของ Padlet ครับ Padlet คือตัวนี้ครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะ นี่ครับ โปรแกรมตัวนี้ชื่อว่า Padlet นะครับ เข้าไปที่เว็บไซต์ตัวนี้ได้เลยนะ padlet.com ครับ Padlet เป็นกระดานสื่อสารครับ ที่ทำได้มากกว่าการพิมพ์ ได้มากกว่าการที่เอารูปอัพขึ้นไปนะฮะ แล้วก็เป็นการสื่อสารแบบที่ออนไลน์ด้วยหมายความว่าคนนี้ก็โพสต์ คนนี้ก็โพสต์ ทุกคนเห็นได้พร้อมๆกันนะครับ อันนี้คือ Padlet นะ ทีนี้ตัว Padlet เนี่ยมันมีแอปบน Windows ด้วยนะ เนี่ยเมื่อกี้ผมไปกดโหลดแล้ว ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ Padlet ผมลองรับดูนะ แล้วเดี๋ยวเรามาเล่นกัน Open Microsoft Store เอาล่ะผมก็ get ไปนะครับ ระหว่างรอเขาโหลดเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Padlet ทำอะไรได้บ้างนะครับ Install ครับ โอเค Padlet เนี่ยสามารถที่จะสร้างกระดานในลักษณะอย่างนี้ครับ แล้วก็เอาไว้สื่อสารกันได้ เดี๋ยวผมพาไปดูเนาะ สมมุติว่าผมสร้างขึ้นมาอันหนึ่ง อันนี้ยังไม่ต้องล็อกอินก็ได้นะ ผมไปที่ Business แล้วกัน กระดาน Business ผมกด New เลยครับ มุมบนขวานะครับ แล้วก็ให้ล็อกอินด้วย Account ของเรานะ ผมมี Google ผมล็อกอินด้วย Google ครับ Account แรกเลย Padlet คือตัวนี้มันมีเป็นแอปบนมือถือด้วยนะ แล้วก็มีเป็นแอปบน Windows ด้วยนะครับ เอาล่ะ เสร็จแล้วเราก็เลือกสิ่งที่เราอยากได้ครับ ผมเอาเป็น wall เฉยๆ ธรรมดาธรรมดาปึ๊บเลือก select โอเคมาแล้วครับ ก็ถ้าเจ้าของห้อง Padlet เนี่ยเขาก็จะมาเติมข้อมูลตรงนี้ครับว่าห้องนี้เกี่ยวกับอะไรชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เราไม่ต้องสนใจ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้กันนะ ไปดูวิธีการใช้กัน เอาล่ะ วิธีการใช้ Padlet เนี่ย มันอยู่ที่มุมขวาล่างครับ เดี๋ยวผมเอาหน้าผมหลบนิดหนึ่งเห็นมุมขวาล่างตรงนี้ไหมที่มีรูปเครื่องหมายบวกครับนะฮะผมต้องปิด ขออนุญาตปิดแบนเนอร์หน่อยปึ๊บโอเค ทีนี้เห็นแล้วนะ เครื่องหมายบวกตรงนี้ครับ กดบวกเลย เราสามารถที่จะเลือกได้หลายแบบครับ ในการที่จะใส่ข้อมูลเข้ามาใน Padlet นะ เช่นผมบอกว่า hello Hello World นะครับ Publish หัวข้อผมก็จะขึ้นมาแล้วว่า Hello World ตรงนี้นะครับ ทีนี้ผมสามารถที่จะ edit มันได้ครับ โดยการที่ใส่อะไรอย่างเงี้ย อัปโหลดไฟล์ได้ ใส่รูปภาพได้ ใส่ลิงก์ได้ นะ แล้วก็ใส่image search ได้ หรือใส่อื่นๆ ตัวที่ผมชอบอ่ะ มันก็จะมีอื่นๆเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราใส่อะไรได้นะครับ เนี่ยใส่ได้เยอะเลย นะ ใส่ YouTube ก็ได้นะครับ ใส่ GIF ไฟล์ก็ได้ นะฮะ ผมจะทดลองใส่ Drawing ครับ เพราะว่าฟีเจอร์นี้ บน LINE ไม่มี นะ บน Zoom ก็ไม่มี Zoom เวลาวาดมันก็จะวาดบนหน้าจอแล้วก็จะแบบเละเทะไปหมดเลยนะครับ แล้วก็แบบทุกคนแย่งกันวาด ถ้าเกิดใครเคยใช้ Zoom จะรู้ว่ามันจะเละเทะเลย แต่ถ้าเป็น Padlet เนี่ยวาดในกล่องของใครของเขานะครับ ผมเลือก Drawing ครับ ผมลองวาด อันนี้วาดด้วยเมาส์นะ โอ้โห อะไรประมาณนี้นะฮะ เรียบร้อยฮะ กดอัปเดตเลย เห็นไหม มาแล้วกระดานของผม Hello World แล้วก็มีรูปหน้าหมีอยู่อันนึง มีหูด้วย นะครับ เอาละทีนี้ ตัวนี้เนี่ย มันก็ยังเพิ่มได้อีกนะสมมุติผม edit post อีก แล้วผมเพิ่ม caption นี้ผมเปลี่ยนพื้นหลัง เป็นสีแดง อัปโหลด เห็นไหมครับ เห็นไหม นี่คือ Padlet นะฮะ ผมอาจจะบวก แล้วผมขออัปโหลดรูปบ้าง ผมอัปโหลดรูปบ้าง ผมก็เลือกรูปได้เลย อ๋ออันนี้เป็นการถ่ายรูปนะ แต่ว่ามันจะถ่ายไม่ติดเพราะว่าผมใช้หน้าจออัดวิดีโออยู่งั้นผมไม่เอา ผมอัปโหลดเป็นไฟล์แล้วกัน อัปโหลดเป็นไฟล์รูปนะครับ ไฟล์รูปผมก็ต้องอยู่ที่ picture เอาหน้าเราเนี่ยแหละหน้าตาดี หน้าเรา ตอนที่เราสอนหนังสืออยู่ อันนี้เราก็จะอัปโหลด รอแป๊บหนึ่งนะครับ ครบ 100% แล้วก็กด publish เห็นไหมฮะ เนี่ยคืออัปโหลดรูปละ ทีนี้เราสามารถที่จะลาก แล้วก็เปลี่ยนที่ไอตัว Padlet พวกนี้ได้นะครับ คือเล่นคนเดียวเนี่ยยังไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะ มันจะมันตอนที่เล่นกันหลายๆคนครับ เล่นกันหลายๆคน แล้วเล่นพร้อมๆกัน นะคนนึงเพิ่มรูป คนนึงวาดรูปอะไรอย่างนี้ ผมใส่ลิงก์ได้ด้วย ผมใส่ เป็น อะไร ใส่เสียง ใส่ลิงก์ผมใส่ลิงก์ ผมก็พิมพ์ลิงก์เข้ามา Facebook กด publish เห็นไหม ลิงก์ก็จะขึ้นมาละแต่ต้องรอเขาโหลดแป๊บนึงอ๋อ Facebook จะบังคับล็อกอินนะ ถ้ากดเข้าไปอ่ะ ก็เข้าได้นี่เฟซเรา แต่ว่าหน้านี้จะไม่โชว์นะบังคับล็อกอินแล้วเกิดผมใส่ YouTube ล่ะเดี๋ยวผมเอา YouTube ผมขึ้นมา ช่องของเรา เอาวิดีโอขึ้นมาอันนึง สมมติเอานี้ ผมก๊อปลิงก์ตรงนี้นะครับลิงก์ข้างบนนี่ แล้วผมไปใส่ที่ Padlet ครับกดบวก กดจุดๆนะ YouTube มีไหมมีอยู่ตรงนี้เห็นไหม หน้าบังสักครู่ อยู่ตรง นี้ล่างซ้ายนะครับกด YouTube ปุ๊บ แล้วก็เอาลิงก์ใส่เลย ปึ๊บ Publish นี่ไง <laughs> วิดีโอ YouTube เมื่อกี้ก็ขึ้นแล้วนะครับเนี่ยเวลาที่ใช้อ่ะคือมันอิสระมากเลยว่าสามารถที่จะสื่อสารพิมพ์ข้อความได้วาดรูปได้นะครับใส่ภาพได้ใส่วิดีโอได้แม้กระทั่งเราวาดรูปบนกระดาษนะครับแล้วก็ถ่ายรูปด้วยมือถือแล้วก็เข้าแอป Padlet คือ Padlet มันมีทั้งคอมพิวเตอร์มีทั้งมือถือนะครับ iPhone Android เนี่ยก็ไปโหลดได้เลยนะฮะอันนี้ก็จะง่ายเล่นกันหลายๆคนเป็นการสื่อสารที่ มากกว่า LINE มากกว่า Zoom นะครับ คือ Zoom ก็เน้นภาพและเสียงใช่ปะการคุยการสอนการประชุมเนาะ LINE ก็เน้นรูปภาพแล้วก็การแชทใช่ไหมครับแต่ว่า Padlet ทำได้ทุกสิ่ง นะเท่าที่จะนึกออกเนี่ยนึกอะไรไม่ออกกดจุดๆนะครับแล้วก็เลือกเอา ว่าจะเพิ่มอะไรนะ ก็ หวังว่า คลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์นะครับแนะนำแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Padlet นะของผมเนี่ยเมื่อกี้โหลดใน Windows แล้วน่าจะเสร็จอ่ะผมกด Launch ให้ดูนะว่าหน้าตาโปรแกรมเป็นยังไง ล็อกอินด้วย Google เหมือนเดิมนะครับ หน้าตาในคอมพิวเตอร์ก็ ดูดีเหมือนกันนะดูดีเหมือนกัน ทีนี้เวลาที่เราส่ง Padlet ไปให้เพื่อนนะครับเมื่อกี้ Padlet ของผมคืออันนี้ใช่ไหมผมจะส่งไปให้เพื่อนเห็นข้างบนไหมครับ เห็นตรงนี้ไหม ข้างบนด้านขวานะครับ มีปุ่มที่ชื่อว่าแชร์นะครับเรากดแชร์ปั๊บ เขาก็จะให้เราเลือกครับ ว่าจะให้เราแชร์แบบไหน นะเราเลือก copy link to clipboard นะครับ แล้วเราก็ไปที่ Line ได้เลยสมมุติผมส่งให้ตัวเอง ผมไปที่ Keep Memo เนี่ย แล้วผมวางลิงก์ลงไป นะครับผมวางลิงก์ลงไป เสร็จแล้ว เพื่อนก็ใช้มือถือใช่ไหม แล้วก็เข้าไปที่ Line ครับผม Keep Memo เนี่ยนะ แล้วก็กดไปที่ลิงก์นะครับ กดไปที่ลิงก์ปุ๊บ นี่ไง มาแล้วเห็นไหมครับ Padlet ที่เราทำเมื่อกี้ มาแล้วเนี่ยความสนุกจะเกิดขึ้นตรงนี้ครับ คือผลงานที่เราทำเพื่อนในเห็นในมือถือเห็นในคอมพิวเตอร์ของเพื่อนในขณะที่เพื่อนเองก็สามารถสร้างผลงานอันนี้ มาช่วยกันทำได้มาช่วยกันอัปโหลดได้ เช่นถ้าเราเรียนแล้วคุณครูบอกว่าทุกคนวาดหน้าตัวเองขึ้นมา เราก็วาดหน้าตัวเราเองขึ้นมาทุกคนก็วาดมันก็จะมีหน้าทุกคนโผล่ขึ้นมาตรงนี้ยาวๆอะไรเงี้ยทำนองนี้นะครับ โอเคไหมแล้วก็เราสามารถพิมพ์เข้าไปคอมเมนต์ได้ด้วยนะ แต่นี้มัน เป็นของตัวเองมันเหมือนจะคอมเมนต์ไม่ได้ก็ต้องเป็นของคนอื่นอะไรเงี้ยแล้วเราก็มี interaction อะไรกันได้นะครับโอเคครับก็ ลองเล่นดูนะครับลองเล่นดู Padlet เป็นอีกมิติหนึ่งของการสื่อสารครับไปก่อนครับ